สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ครอบครัวร้อยเรื่องรักอีกครั้งนะคะ เคยไหมคะ ที่ความใกล้ชิดในบางครั้งก่อให้เกิดความรู้สึกสับสนในใจ โดยเฉพาะในช่วงวัยที่ฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่าน การแยกแยะระหว่างความห่วงใยกับความต้องการ อาจเป็นเรื่องยากสำหรับใครบางคน วันนี้เรามีเรื่องราวจากทางบ้านที่ชื่อว่ากาย นักกีฬามหาวิทยาลัยที่กำลังเคร่งเครียดกับการซ้อม และแม่รัชนี คุณแม่สายสปอร์ตที่เข้ามาช่วยดูแล แต่ทว่าการดูแลครั้งนี้กลับทำให้หัวใจของลูกชายเต้นผิดจังหวะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และพวกเขาจะจัดการกับความรู้สึกนี้ได้อย่างไร ไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องราวเกิดขึ้นในยามบ่ายแก่ๆ ภายในห้องออกกำลังกายส่วนตัวของบ้านหลังหนึ่ง เสียงลมหายใจหอบถี่และเสียงแหลกกระทบกันดังก้องไปทั่วห้อง กาย เด็กหนุ่มนักกีฬามหาวิทยาลัย รูปร่างสูงใหญ่ เต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อของนักกีฬา กำลังทุ่มเทแรงกายทั้งหมดไปกับการยกน้ำหนัก เขาซ้อมหนักมาหลายสัปดาห์เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันมหาวิทยาลัยที่กำลังจะมาถึง เหงื่อเม็ดโป้งไหลอาบไปทั่วร่างกายที่ร้อนระอุ แต่ดูเหมือนว่าร่างกายของเขาจะเริ่มส่งสัญญาณประท้วง ความตึงเครียดสะสมอยู่ที่กล้ามเนื้อหลัง จนทำให้เขานิ่วหน้าด้วยความเจ็บปวด กายทิ้งตัวลงนั่งบนม้านั่ง พยายามเอื้อมมือไปนวดหลังตัวเองแต่ก็ถนัด ทันใดนั้น ประตูห้องก็เปิดออก แม่รัชนี คุณแม่ยังสาวที่ดูแลตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม เดินเข้ามาพร้อมกับเสื่อโยคะ เธอเพิ่งออกกำลังกายเสร็จเช่นกัน แม่รัชนีอยู่ในชุดออกกำลังกายสปอร์ตบราและกางเกงเลกกิ้งรัดรุ่ม ที่โชว์สัดส่วนความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของร่างกาย ผิวพรรณของเธอชุ่มไปด้วยเหงื่อที่ทำให้เธอดูสดใส และมีชีวิตชีวาเกินวัย หักโหมอีกแล้วนะตากาย เสียงหวานของแม่เอ่ยทักด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นลูกชายทำท่าเจ็บหลัง มานี่สิ เดี๋ยวแม่ช่วยยืดเส้นให้ ขืนปล่อยไว้แบบนี้ เดี๋ยวก็เจ็บจนลงแข่งไม่ได้หรอก กายลังเลเล็กน้อย แต่ความปวดที่หลังก็ทำให้เขาต้องยอมทำตาม เขานอนคว่ำลงบนเบาะรองพื้น แม่รัชนีเริ่มใช้วิชาโยคะที่เธอถนัดเข้ามาช่วยคลายกล้ามเนื้อให้ลูกชาย มือที่นุ่มนวลแต่มีน้ำหนักของแม่รัชนี กดลงไปตามแนวสันหลังของกาย เธอกดจุดและนวดคลึงเพื่อไล่ความตึงเครียด ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความตั้งใจดี แต่สำหรับกายที่กำลังอยู่ในวัยหนุ่มฉกรรจ์และร่างกายที่กำลังสูบฉีดเลือดจากการออกกำลังกาย ความใกล้ชิดนี้กลับส่งผลต่อความรู้สึกของเขาอย่างไม่คาดคิด แม่รัชนีโน้มตัวลงมาเพื่อใช้น้ำหนักตัวช่วยกดหลังท่านวดแบบโยคะ หน้าอกของเธอแนบชิดกับแผ่นหลังกว้างของลูกชาย กลิ่นหอมอ่อนๆผสมกับกลิ่นเหงื่อจางๆของแม่ ลอยมาแตะจมูกกาย ความอบอุ่นจากร่างกายของแม่ที่แผ่ซ่านลงมาทำให้สติของกายเริ่มเตลิด แม่ครับ คือ ผม กายพยายามจะบอกให้แม่หยุด เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังคิดฟุ้งซ่านและเริ่มควบคุมร่างกายไม่อยู่ ความรู้สึกบางอย่างที่มันไม่ควรเกิดขึ้นกำลังก่อตัวขึ้นในใจของเด็กหนุ่ม แต่แม่รัชนีผู้ผ่านโลกมามาก และมองลูกชายเป็นเพียงเด็กน้อยที่เธอดูแลมาตั้งแต่ตีนเท่าหอยฝา เธอสังเกตเห็นอาการเกร็งของลูกชายได้ทันที ไม่ใช่แค่อาการเกร็งจากกล้ามเนื้อ แต่เป็นความประหม่าที่เกิดขึ้น แทนที่เธอจะตกใจหรือทำเรื่องให้เป็นเรื่องใหญ่ แม่รัชนีกลับเลือกที่จะใช้ความเป็นแม่และความเป็นผู้ใหญ่ สอนบทเรียนสำคัญกับเขา เธอหยุดนวด แล้วเปลี่ยนมานั่งขัดสมาธิอยู่ข้างกายแทน เธอมองหน้ากายที่ตอนนี้หน้าแดงก่ำและหลบสายตา กาย ฟังแม่นะ รัชนีพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียมแต่จริงจัง มือของเธอลูบศีรษะลูกชายเบาๆ เพื่อเรียกสติ การเป็นนักกีฬาที่ดี ไม่ใช่แค่ควบคุมร่างกายให้แข็งแรงเท่านั้นนะลูก แต่ใจ ใจเราต้องนิ่งและแข็งแกร่งกว่าร่างกาย เธอยิ้มบางอย่างรู้ทัน ความใกล้ชิด ความอ่อนไหว หรือฮอร์โมนวัยรุ่น มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ แต่ลูกต้องเรียนรู้ที่จะแปรเปลี่ยนพลังงานพวกนั้น ให้กลายเป็นสมาธิ ไม่ใช่ปล่อยให้มันมาครอบงำเราจนเสียงาน ซ้อมเสร็จแล้ว แทนที่จะคิดฟุ้งซ่าน มาฝึกกำหนดลมหายใจกับแม่ดีกว่าไหม นี่แหละคือการเติมพลังที่แท้จริง จากนั้น รัชนีก็เปลี่ยนบรรยากาศที่เกือบจะเตลิดเปิดเปิง ให้กลายเป็นคลาสเรียนโยคะเพื่อฝึกสมาธิ เธอสอนให้กายหายใจเข้าออกช้าๆ ให้เขารู้จักควบคุมจังหวะหัวใจ และสอนให้เขารู้จักเคารพในร่างกายของตัวเองและผู้อื่น วันนั้นกายไม่ได้แค่หายปวดหลัง แต่เขาได้เรียนรู้วิธีจัดการกับจิตใจตัวเอง ได้เรียนรู้เส้นแบ่งของความรู้สึก และที่สำคัญ เขาได้เห็นมุมมองของแม่ที่เป็นมากกว่าแค่คนเลี้ยงดู แต่เป็นโค้ชชีวิตที่ช่วยดึงสติเขาให้กลับมาอยู่ในลู่ทางที่ถูกต้อง เห็นไหมคะคุณผู้ฟัง ในสถานการณ์ที่ล่อแหลม หรือความรู้สึกที่สับสน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการที่สุด อาจไม่ใช่การตอบสนองทางอารมณ์ แต่คือสติและขอบเขต หรือ boundaries ค่ะ ช่วงข้อคิดสะกิดใจวันนี้ ขอฝากไว้ สาม ข้อสำหรับใครที่กำลังสับสนกับความรู้สึกใกล้ชิด หนึ่ง แยกแยะให้ออก ระหว่างความรัก ความผูกพัน และแรงขับทางธรรมชาติ การมีความรู้สึกไม่ใช่เรื่องผิด แต่การกระทำที่ตามมาต่างหากที่คือการกำหนดตัวตนของเรา สอง การสื่อสารสำคัญ หากรู้สึกอึดอัดหรือหวั่นไหวในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม การถอยออกมาตั้งหลัก หรือสื่อสารออกไปตรงๆอย่างสุภาพ เป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด สาม ครอบครัวคือพื้นที่ปลอดภัย เหมือนในเรื่องนี้ที่แม่รัชนีเลือกที่จะไม่ตำหนิ แต่ใช้ความเข้าใจสอนลูกให้ก้าวข้ามความสับสน เปลี่ยนวิกฤตทางอารมณ์ให้เป็นบทเรียนชีวิต ความรักที่ดีคือความรักที่มาพร้อมกับความเคารพ และการให้เกียรติทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เคยมีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมคะ ที่ความใกล้ชิดทำให้คุณเผลอใจเต้นแรงผิดเวลา แล้วคุณจัดการกับความรู้สึกนั้นอย่างไร ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์หรือวิธีจัดการตัวเองไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แอดมินรออ่านอยู่ทุกคอมเมนต์เลย ถ้าชอบเรื่องราวที่ให้ข้อคิดดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe ติดตามช่องร้อยเรื่องรัก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ